ราศีลัคนาราศีกุมนะฮะเป็นจังหวะชีวิตที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์บอกว่าอะไรดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวสุปเคราะห์เป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับพฤหัสบดีคือเลข5นะในดวงของท่านนะครับซึ่งตอนนี้ครับคุณมีเหตุที่จะมีเงินนะมีทองเพิ่มเติมขึ้นตามลำดับอะไรก็ตามที่ติดขัดในช่วงก่อนหน้านะครับมีมุมของการคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพฤหัสบดีณขณะนี้มีตำแหน่งที่จะให้คุณไหมให้คุณครับผมนี่แบบฟันธงเลยนะครับและอีกมุมนึงครับในหลักโหราศาสตร์ครับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับอะไรปุตตะครับปุตตะแปลว่า บริวารนะลูกหลานบริวารนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มีลูกยากอยากที่จะมีลูกจกคึมกันกับแฟนแล้วนะฮะมีสิทธิ์ที่จะอะไรมีบุตรมีบริวารได้ไหมได้ นะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับอาจารย์นะมีธรรมชาติก็ยากแล้วนะอยากที่จะปรึกษาคุณหมอไม่ใช่หมอดูนะหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะทำเรื่องของวิทยาศาสตร์ปุ๊บเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในช่วงปัจจุบันนี้แปลว่าดาวดวงนี้อยู่ในตำแหน่งนี้1ปีนะพฤษภาคมปีนี้ถึงพฤษภาคมปีหน้านะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้นะครับแต่ถ้าใครนั้นนะฮะไม่พร้อมนะฮะในเรื่องนี้นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรนะฮะไปจกคึมกันปุ๊บเนี่ยและไม่ป้องกันปุ๊บมีสิทธิ์ที่จะอะไรท้องก่อนแต่งได้อันนี้เหนื่อยนะฮะต้องบอกไว้นิดหนึ่งนะครับถ้าทายในมุมอื่นนะฮะ มีมุมที่จะมีบริวารที่ดีอาจารย์ต้องการหาบริวารที่ดีนะที่ผ่านมาบริวารปวดกระบาลเหลือเกินไมเกรนจะขึ้นนะครับจังหวะตอนนี้คุณจะเจอลูกน้องนะฮะบริวารที่อะไรสามารถที่จะสั่งทีเดียวปุ๊บและรู้ไปทำตามบางทีเขาคิดนะในสิ่งที่เราคิดไม่ได้นะในมุมมองต่างมุมปุ๊บเนี่ยและทำงานให้เราดีขึ้นมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถือว่าดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งนี้ให้คุณกับดวงกับตัวของคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับอีกประการสำคัญครับดาวดวงนี้จะเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับราภะราภะแปลตรงตัวว่าโชคลาภนะความสำเร็จครับลาภะปุตตะและแปลว่ามีโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆมีเข้ามานะและกรุบกริบกรุบกริบนะฮะเข้ามาได้แต่ก็อาจจะไม่ได้เน้นมากมายอะไรนะฮะต้องดูพื้นชะตาเดิมเป็นตัวกำหนดนะครับแต่โดยรวมๆแล้วนะฮะดาวดวงนี้ย้ายราศีนะให้คุณเนี่ยโดยภาพรวมสำหรับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีเลยนะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับอยากรู้เรื่องราวหรือปรึกษากับอาจารย์ผู้เกี่ยวกับดวงของท่านนั้นเป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ